สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Thailand indy TV นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตโปรอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย dtac นะครับ โปรอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย dtac นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 โปรนะครับ ตอนนี้ ก็คือเน็ตเล่นไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ โปรนี้จะเริ่มโปรที่ผ่านมานะครับ มันหมดเขตวันที่ 16 ที่ผ่านมานี่นะครับ แต่โปรนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 จนถึง 31 สิงหานี้นะครับ เป็นโปรที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โอเค ผมจะให้ดูนะครับ นี่โปรใหม่นะครับ โปรแรกผมจะอธิบายโปรแรกนะครับทั้ง 3 โปรนี้ จะโทรฟรีก็ต่อเมื่อ เพิ่มเงินอีกสมัครโปรอีก 50 บาทก็จะได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ก็ก่อนโปรนี้นะครับ เฉพาะซื้อซิมใหม่เท่านั้นนะครับ ถึงจะสมัครโปรได้นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อซิมมาแล้ว เติมเงินแล้วก็ให้รีบสมัครเลยนะครับ ภายในวันนั้นก็ยิ่งดีนะครับ จะได้ไม่หมดสิทธิ์ในการสมัครโปรใหม่นี้นะครับ มันจะง่ายนะครับ โอเค มาแนะนำโปรแรกนะครับ โปรแรกก็คือเน็ต 2 เมกะบิตนะครับ เล่นไม่อั้นนะครับ ดูนะครับ เน็ตไม่อั้น 2 เมกะบิตนะครับ30 วันนะครับ ราคา 150 บาทนะครับ ราคา 150 บาท รหัสกดสมัครนะครับ ไปซื้อซิมมาใหม่นะครับ แล้วก็ให้เขาลงทะเบียนให้นะครับ แล้วก็เติมเงินไป 150 บาทนะครับ ถ้าจะเอาโปรโทรฟรีทุกเครือข่ายก็เติมไปเป็น 200 เลยนะครับ แล้วก็รหัสกดสมัครนะครับ ดอกจัน 104 ดอกจัน 225 ดอกจัน 923 6620 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ เดี๋ยวโปรชัวร์นี้ผมจะไว้ท้ายคลิปนะครับ โอเคโปรที่ 2 นะครับ โปรเน็ตแรงไม่อั้น 4 เมกะบิตนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 200 บาทนะครับ 30 วันนะครับรหัสกดสมัครนะครับ ดอกจัน 104 นะครับ ดอกจัน 514 ดอกจัน 236620 นะครับ ดูนะครับโปรที่ 2 นี้นะครับ เป็นโปร4เมกะไบต์4เมกะบิตนะครับ ขออภัยพูดผิดนะครับ <laughs> อินดี้นะครับผม โอเคมาโปร 10 เมกนะครับนี่โปรนี้ความเร็ว 10 เมกนะครับ โปรนี้ราคาจะอยู่ที่300 บาทนะครับ30 วันนะครับ ก็ รหัสกดสมัครนะครับดอกจัน104แล้วก็ดอกจัน517ดอกจัน9236620สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ โอเคเมื่อกดสมัครทั้งหมดแล้วถ้าอยากได้โทรฟรีนะครับทั้ง3โปรนี้ มันจะได้โทรฟรีต้องสมัครเพิ่มเป็น50 บาทนะครับ แล้วก็รหัสกดสมัครโทรฟรีเพิ่มไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับ ดอกจัน104ดอกจัน90ดอกจัน9236620นะครับ เดี๋ยวโปรชัวร์นี้นะครับผมจะเอาไว้ท้ายคลิปนะครับ ให้ไป ซื้อซิมมาใหม่นะครับลงทะเบียนที่ร้านเสร็จก็เติมตังนะครับ เติมตังก็เติมเผื่ออีก50 บาทถ้าจะเอาโทรฟรีนะครับ แล้วก็มากดรหัส นะครับ ก็โปรนี้ ต่ออายุได้6 เดือนนะครับ ก็สำหรับเป็นของสำหรับที่ซื้อซิมใหม่ วันที่ 16 ถึง 31 สิงหานี้นะครับโปรมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ dtac นะครับ ก็มาแนะนำกัน นะครับเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับเป็นซิมเติมตังนะครับบางคนก็ไม่รู้ว่า เป็นซิมอะไรนะครับ ได้เฉพาะซิมใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวส่วนค่ายทูนะครับค่ายทูนี่ ผมยังไม่ได้โปรชัวร์มาเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่แน่ใจน่าจะ เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตของค่ายทูให้นะครับก็โปรก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ รหัสกดสมัครอะไรนี่เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับของค่ายทูนะครับ ค่ายทูว่ามันมี2เมกหรือเปล่า2เมกเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับตอนนี้มันขึ้นราคานะครับ ของเดือนที่แล้วนี่มัน120 บาทนะครับแต่มาหลังจากวันที่16มานี่มัน150แล้วนะครับก็ขึ้นราคาแล้วก็ โปรนี้จะได้ฟรีประกันนะครับโปร4เมกกับโปร10เมกจะได้ฟรีประกัน โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำ การสมัครไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากที่รับชมจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวก็ โปรชัวร์ท้ายคลิปนะครับโอเคสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ